อากาศเย็นๆตอนเช้านะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านมาดูสวน ตอนนี้เหลือไม่เยอะนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆอยากได้ ไปกินฉลองปีใหม่นะครับ ก็ยังมียังพอมีอยู่นะครับเนี่ยกอใหญ่ๆเดี๋ยวผมให้ดูสักกอหนึ่งเอาตัวไหนดีตัวไหนก็ได้นะ
ยกทั้งฝาเลยพี่
ยกทั้งฝาเลยเหรอ
อ่ะ ก็พอๆกัน
นี่
อืม
นะครับ สวยๆเลยกอใหญ่ ๆ หรือใครใครอยากได้เป็นฟิเล่นะครับ
อุ้ย พี่ได้ยินเสียงไหม <laughs> ฟ้าร้อง ฟ้าร้อง
เป็นสวนผักอยู่ชายแดนนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละ นี่ครับใครอยากได้ความกรอบนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ฟิเล่เนี่ยแบบกรอบมากนะครับไม่ผมไม่สามารถแบบว่าจับแบบแรงๆได้ เพราะว่ามันโดนนิดเดียวมันก็หักนะครับ อ้าวมายังไงเนี่ย มาซิมาโฆษณาขายผักหน่อยสิเชิญค่ะ
ทรงผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูจะมาขายผักค่ะ
วันนี้หนูจะมาขายผักค่ะ
อ๋อ ผักสวยไหมคะ
สวย
เออนี่จากการันตีจากเจ้าของสวนนะครับ ว่าสวยแน่นอนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม โอ้อร่อยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้สุดยอดแล้วค่ะ